สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพลอยพลอยวันนี้จะมารีวิวบ้านเนาะ เงินก็ตอนนั้นไปสุ่มหมุนมาเนาะก็เหลือแค่นี้ เราว่าจะเก็บเงินเพิ่มอีกประมาณนะ ประมาณนึง เออมีเสียงนิดนึงเพราะว่าพ่อเล่นเปียโนนะคะ สุ่มมาเยอะแยะเออเออเออ โอเคแต่วันนี้ไม่รีวิวบ้านดีกว่าไปเข้าดอกกันดีกว่านะคะ โอ้ยออกไม่ได้ โอเค ไปเฟ่ดีกว่า โอ้ยเข้าสิ ถ้ามีเสียงเพราะโอเพก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ อ๋อดูสิน่ารักเต็มเลยนะคะตบมือแป๊บ อุ้ยไปงานแต่งงานดีไหม นิสนี่มีงานแต่งงาน ไฮไฟไฮไฟ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปงานแต่งงานนะคะ นิสนี่แต่งงานหนึ่งห้าสามเจ็ดหนึ่งห้าสามเจ็ด หนึ่งห้าสามเจ็ด โอเคเดี๋ยวเราไปงานแต่งงานกันนะคะมาดูเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวกัน ไม่รู้ว่าคนจะมาไหมเนี่ยอ่ามาแล้วนะคะนั่นไงเจ้าสาวเจ้าบ่าวเฮ้ยที่ตบมือน่ารักเนาะ ตบมือแป๊บ เนี่ย มันจะมีตัวนี้ขึ้นมา คือ ไฮไฟไฮไฟ เฮ้ยมาดูเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวกันนะคะ เออ อันนี้เจ้าสาวเอ้ยเจ้าสาว มาอยู่ชื่อเจ้าสาวกันนะคะ มอบรักสามีหรือไม่ นี่เจ้าสาวนะ เออ รับค่ะถ้าบอกว่า มันจะรับ พานเป็นสามีหรือไม่ คนนี้เลยค่ะก็จะให้ด้วยนะ ดี เจ้าบ่าวนะคะ ไม่ค่ะดูเจ้าสาวด่านะคะ อ่าขอบคุณจ้า นี่นะเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะเหมือนจะเพิ่งเล่นเนาะคนเนี้ย อันนี้คงจะเล่นเป็นปีแล้วเนาะ โอเค รับกันแล้วนะคะ เราเลยจะจูบกันนะคะ ทั้งสองสวมแหวนให้กัน โอ้น่ารักอ่ะ เหมือนแบบคนนี้เพิ่งเล่นอะไรมาวันนี้หรือเปล่า เออ แล้วอันนี้ก็แบบเล่นนานแล้วน่ารักฝุดๆเลยนะคะ เสียงพ่อร้องเปียโนโคตรดังเลยอะพูดจริง อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาจะดูกันใช่ไหมเอาเอาเอาไปให้ก่อน อ่า ครับ ครับ ใส่ ให้แล้วครับ ใส่ให้แล้วครับ โอ้ยแอปเสียง ไม่ใช่แอปประมาณแบบ เออ นะ อ่า โอ้ยน่ารักสุดๆไปเลยนะคะคู่นี้ เหมาะสมลูกเกิดมาต้องน่ารัก เพื่อนๆแบบเขาจะได้ไปดูคลิปเรานะคะ ทั้งสองจูบกันนะอ้าวจูบเลยจูบเลยจูบเลย จูบกันเลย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 จูบจูบอ่ะใช่ใช่ใช่ แล้วจูบซี่จะครบห้านาทีแล้ว จูบแล้ว จูบเลยจูบเลยจูบเลย โอเคจบเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย